สำหรับใน session นี้นะคะ ไม่ทราบว่าหลาย ๆ คนเนี่ยเคยได้ยินนักท่องเที่ยวกลุ่ม GIFT กันหรือเปล่านะคะ ถ้าใครยังไม่เคยได้ยินนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณออนชูจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ว่านักท่องเที่ยวกลุ่ม GIFT เนี่ยมีความสำคัญยังไงนะคะ แล้วก็น่าสนใจยังไงนะคะ แล้วก็มีส่วนช่วยในการขับเคลื่อนการท่องเที่ยวไทยยังไงนะคะ เดี๋ยวไปฟังคุณออนชูเล่าให้ฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ แนะนำผู้ประกอบการศึกษาพฤติกรรมและวัฒนธรรมของนักท่องเที่ยว GIFT Plus นะคะ คว้าโอกาสการฟื้นฟู ของกำลังซื้อต่างชาติค่ะ ภาคการท่องเที่ยวถือว่าเป็นเครื่องยนต์สำคัญของประเทศของเศรษฐกิจไทยนะคะ โดยในช่วง Pre-COVID ปี 2562 ภาคการท่องเที่ยวสามารถสร้างรายได้ให้ไทยได้ถึง 2.7 ล้านล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ โดยนักท่องเที่ยว GIFT Plus ประกอบด้วยนะคะ 1 ประเทศแถบตะวันออกกลางค่ะ หรือว่าประเทศของกลุ่มกราฟนะคะ ที่มีค่าใช้จ่ายส่วนตัวสูงถึง กว่านักท่องเที่ยวทั่วไปถึง 70-125%ค่ะ อินเดียนะคะ 2 อินเดียค่ะ ที่จำนวนประชากรนะคะกำลังจะขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของโลกค่ะ 3 ค่ะ ประเทศแถบตะวันออกนะคะ เอเชียแถบตะวันออกค่ะ อย่างประเทศจีน ญี่ปุ่น เกาหลีไต้หวันและรัสเซียค่ะ เป็นกลุ่มที่น่าจับตามองทีเดียวค่ะ ซึ่ง ในกลุ่มนี้นะคะ จะเป็นกลุ่มที่มีศักยภาพทางด้านการใช้จ่ายค่ะ และบางส่วนยังเป็นตลาดใหม่ที่ยังสามารถเติบโตไปได้อีกค่ะ ค่ะสาเหตุที่ทำให้นักท่องเที่ยวกลุ่ม GIFT Plus นะคะ มีแนวโน้มเดินทางมาเข้ามาที่ไทยอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นภาคการท่องเที่ยวไทยนะคะ ที่มีจุดเด่นด้านทรัพยากรธรรมชาติที่สวยงามค่ะ และความพร้อมโครงสร้างพื้นฐานระบบการขนส่งทางอากาศนะคะทำให้ไทยค่ะยังเป็นจุดหมายปลายทางหลักของนักท่องเที่ยวทั่วโลกค่ะ การฟื้นตัวของภาคการท่องเที่ยวไทยนะคะ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวกลุ่ม GFIT Plus ค่ะ ไม่เพียงแต่จะทำให้เป็นประโยชน์ต่อกลุ่มธุรกิจที่กำลังจะเข้ามานะคะ กับภาคการท่องเที่ยวโดยตรงอย่างเช่นโรงแรม ร้านอาหาร ห้างค้าปลีก และขนส่งค่ะ เพียงเท่านี้แต่ว่าธุรกิจอื่นๆ อาทิเช่น ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ธุรกิจ healthcare นะคะ ก็มีแนวโน้มในการที่จะได้รับอานิสงส์แล้วก็จากการฟื้นตัวของการกำลังซื้อของ ต่างชาติเช่นเดียวกันค่ะ คุณโบ
ค่ะ
ค่ะก็สำหรับค่ะ
ค่ะ คุณเจมี่ว่ายังไงคะ
อ๋อจะแจ้งว่าถ้าเกิดว่าในส่วนของข้อมูลตรงนี้ค่ะที่รับจากคุณออนชุมาค่ะคือเราสามารถคาดการณ์ได้ใช่ไหมคะว่านักท่องเที่ยวกลุ่มไหนเนี่ยจะเข้ามาเป็นนักท่องเที่ยวหรือว่ารายได้ของเราในอนาคตเนาะดังนั้นเนี่ยเรารู้แล้วว่าทิศทางจะเป็นทางไหนเราอาจจะศึกษาข้อมูลของนักท่องเที่ยวหรือว่าชาติกลุ่มนี้ค่ะเบื้องต้นก่อนว่าเขาจะชอบสไตล์ไหนเราจะได้เหมือนแบบว่าออกแบบผลิตภัณฑ์หรือว่า service นะคะให้เหมาะสมกับเขาเพื่อดึงดูดให้เขาเนี่ยมาพักกับโรงแรมของเราได้ดีมากยิ่งขึ้นประมาณนี้ค่ะ
ใช่ค่ะหลายๆคนอาจจะคิดว่านักท่องเที่ยวไทยเนี่ยอาจจะมีแค่คนจีนเป็นหลักเนาะแต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกลุ่มอินเดียกลุ่มตะวันออกกลางก็น่าสนใจมากๆเลยนะคะที่เข้ามาท่องเที่ยวในประเทศของเราค่ะคุณเจมี่คุณออนชุ
โอเค ใช่ค่ะยังไงแล้วต้องขอบคุณคุณออนชูมากเลยนะคะสำหรับสาระดีๆค่ะ แล้วเดี๋ยวยังไงพบกันอีกทีนึงใน webinar ในเดือนหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ